นี่เดี๋ยวเขาทำให้ดูกันเลยนะ ทางบ้านจะได้เห็นกัน มาถึงแล้วครับ ตลาดเช้านะ ที่เวียงจันทน์ เดี๋ยวเดินไปลงมา <laughs> เพิ่งลงรถข้ามถนนครับนะ รถจะมาจอดฝั่งนู้นครับ ฝั่งตรงข้ามนะ ที่เป็นศาลาท่ารถเนาะ ตรงตลาดเช้านี่ก็จะพลุกพล่านคึกคักมาก ก็จะมีผลไม้นะ แล้วก็ขนมปังที่เขาเรียกอะไรนะ ข้าวจี่นะ ที่เป็นไฮไลท์นะ ตลาดเช้า สุดยอดเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวซื้อข้าวจี่ไปกินตอนเช้า นี่นะ เดี๋ยวลองกินดู ไม่รู้เป็นไง ขึ้นชื่อ
แม่เอ้ย ลูกชาย
ขายยังไงอะครับ
ก้อนละ 40 บาท
เป็นเงินกีบ กี่กีบอะ
ก้อนละ 10,000 กีบ
10,000 กีบ อ๋อ เอาอันหนึ่งครับ
เอาสิบอกอีน้าไปอยู่ห้างอันนั้นเด้อ
นี่นะ 10,000 กีบเนาะ โอ้ นะครับ เต็มเลยขนมปัง มีทุกแบบครับ แต่นี่คือไฮไลท์ ไฮไลท์
ซื้อยาสูบมาอีพ่อแล้วอะ
ข้างในนี้เป็นหมูยอเหรอครับ แม่นแล้ว เป็นหมูยอ นี่ผมมาถ่ายให้ดูแล้ว นี่ นี่เดี๋ยวเขาทำให้ดูกันเลยนะ ทางบ้านจะได้เห็นกัน โอ้โห ดู นี่ครับ เอามีดกรีดก่อน นี่ โอ้โห หมูยอเน้นๆ เลย โอ้โห แน่นๆ เลยอ่ะ โอ้โห
คันซื้อไปฝากก็มีเด้อ
อ๋อ ซื้อไปฝากก็มี อันนี้เป็นหมูยอเป็นแท่ง โอ้โห เจอแท่งนี้เข้าไป อิ่มกันหลายวันเลย นี่ครับ อันเดียวนี้กินก็อิ่มได้ทั้งวันเลยนะ แล้วถือว่าถูกนะ 40 บาท โอ้โห นะ เดี๋ยวพาไปกินที่โรงแรมนะ บอกเลยข้าวจี่เวียงจันทน์ ข้าวจี่เมืองลาวนี้ขึ้นชื่อเลยนะ เห็นหลายๆ คนมากินก็บอกกันต่อๆ กันครับว่าสุดยอดขนาดไหนนะ นี่จ้ะ
ปาเต้ละสาว
นี่จ้า ได้มาแล้วครับ